สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับการสร้างเว็บไซต์นะครับด้วยการใช้ Bootstrap Framework นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า Bootstrap มันมีข้อดียังไงบ้างนะครับ ครับจากตัวอย่างนี้ก็เป็นไฟล์นะครับที่เป็นนามสกุล .html นะครับหรือว่าเป็นหน้าเว็บเพจ ซึ่งก็จะแสดงลักษณะของ การวางแถวแบบตารางนะครับมี first name last name email นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น detail โดยทั่วไป เมื่อใช้งาน Bootstrap ครับ Bootstrap ก็จะมีคุณสมบัติเกี่ยวกับการทำเว็บก็คือจะช่วยในการจัดหน้าจอให้เราอัตโนมัตินะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อเราดูจากตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เองนะครับ ถ้า Bootstrap ไปแสดงผลก็จะดูสกรีนความกว้างความสูง แล้วก็จัดให้อัตโนมัติ นะครับถ้าเป็นมือถือก็ เช่นเดียวกันครับก็จะดูความ กว้างและความสูง แล้วก็จัดหน้าจอให้มีความเหมาะสมโดยอัตโนมัตินั่นเอง Layout แล้วก็ย่อขยายให้ได้ตามสัดส่วน คราวนี้ครับในส่วนของตัวโค้ดของ Bootstrap นะครับก็จะต้องเอา framework ของตัว Bootstrap นะครับเราสามารถที่จะดึงออกมา ออนไลน์จากอินเทอร์เน็ตได้ก็คือเรียกเข้าไปที่ path นะครับสำหรับการ ใช้งานแบบไม่ต้องดาวน์โหลดตัว Bootstrap มาไว้ที่เครื่องของเรา เราก็อ้างอิงสคริปต์กับ Style Sheet ไปที่ path ของตัว Bootstrap นะครับเราก็ใช้ jQuery มาร่วมด้วยนะครับเป็นบางตัวเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกัน ส่วนโค้ดครับก็จะมีลักษณะ ที่แตกต่างจาก HTML นะครับก็คือจะมีการเรียกคลาสที่อยู่ใน Bootstrap ออกมาใช้งานนั่นเองไม่เรียกคลาสนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราไม่เรียกคลาสนะครับก็จะมีลักษณะที่ ไม่ได้สัดส่วนนะครับอาจจะมีการย่อหรือว่าเล็กลง เล็กเกินไปนะครับถ้าแสดงผล บนตัวเว็บหรือว่าตัว mobile นะครับอาจจะเป็นการจัด รูปแบบที่ไม่ค่อยสวยนะครับแต่ถ้าเราเรียกคลาสของ Bootstrap นะครับ เราตัว Bootstrap เองก็จะ ตัว Bootstrap ก็จะกำหนดนะครับสไตล์ ให้เป็นพื้นฐานนะครับเมื่อเราเรียกมาใช้งานก็สามารถที่จะได้การ จัดสไตล์ที่มีความเหมาะสมกับขนาดของหน้าจอเว็บเพจครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับ Bootstrap นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงไปแค่นี้ครับผม